แม่บุญทุ่มของจริงตัวเนี่ย
บ่รู้ว่าสิให้อีหยังเอาอันนี้ล่ะ
เอาขึ้นเพิ่นเบิด
มือแรงก็สิได้จ่ายลูกน้องพอดี
เอาขึ้นเพิ่นเบิดคาดองสี่ล้าน
บ่แมนเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
แม่ง
เมื่อวานนี่เว้ากัน ตัวเองพรุ่งนี้จะได้จ่ายค่าประกันลูกน้องแดนเซอร์มีเงินประกันฝากเงินฝากประจำไว้คนละหกพันหมอลำประมาณคนละหกหรือเจ็ดหมื่นถ้าเงินเขาไม่พอยืมหน่อยนะ <laughs> มันเป็นเงินกระเป๋าเดียวกันแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากเลยนะครับผม
เอา